ก็ที่เราจะซ่อมกันนะครับก็คือเป็น ถั่วลำน้ำชีลำน้ำพอง อันนี้ก็แถวนี้จะเป็น ลำน้ำพองครับ ตรงนี้โดน อ่า จิ้งหรีดกัดครับสามหลุมต่อเนื่องเลยครับ หลุมที่หนึ่งสองสาม
สวัสดีครับ สวัสดีกันอีกครั้งกับรายการเกษตรกล้วยๆนะครับ วันนี้เกษตรกล้วยๆจะพาพ่อแม่พี่น้องมาที่แปลงถั่วฝักยาวนะครับ แปลงถั่วฝักยาว วันนี้น้องถั่วฝักยาวของเกษตรกล้วยได้อายุ เจ็ดวันแล้วนะครับ ครบเจ็ดวันนะครับ เจ็ดวันเราทำอะไรต่อนะครับ วันนี้เป็นขั้นตอนในการ ที่จะมาเขาเรียกว่าซ่อมต้นถั่วที่ไม่สมบูรณ์ หรือต้นที่มันตาย หรือว่าต้นที่มันมีปัญหาหรือไม่ไม่แข็งแรงนะครับโดยที่เกษตรกล้วยได้เตรียมมาแล้วครับ ก็คือถาด หลุมที่เพาะอยู่นี่ครับท่านผู้ชมมาดูนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ให้ดูนี่ครับน้องถั่วนะครับ ลำน้ำพองลำน้ำชีนะครับ อันนี้เป็นลำน้ำพองเนาะอายุได้เจ็ดวันวันนี้นะครับ ก็ค่อนข้างจะโตแล้วครับ อันนี้เป็นใบเลี้ยงเขานะครับ ผม ก็จะมีแมลงมา กัดด้วยเต่าแตงครับเต่าทองครับวันเมื่อเช้าจับได้หนึ่งตัวนะครับ อ้าวเรามาดูนะครับเม็ดพันธุ์ที่เราเพาะไว้ มันจะแตก จะแตกต่าง นะครับ กับที่เราหยอดในหลุมเลยครับ ความแตกต่างจะเห็นได้ชัดเนาะก็คือ ที่อยู่ใน ที่เราปลูกในหลุมเนี่ยครับหนึ่งครับเขาจะโตไว เขาจะสมบูรณ์นะครับผมแต่ละต้นก็สังเกตเห็นจะสมบูรณ์นะฮะใบจะใหญ่เมื่อเปรียบเทียบกับ เพาะวันเดียวกันในถาดหลุมนะครับ เนื่องจากนะครับปริมาณเนื้อที่ดินในตรงนี้ ที่น้อยกว่าความชุ่มชื้น ที่น้อยกว่านะครับอ่ามันก็จะแตกต่างกันนะครับเท่ากับว่าที่เราเพาะในถาดหลุมเนี้ย มันจะชะงักหรือมันจะช้ากว่าของจริงนะครับผมเอาอาจารย์มาแล้วนะครับวันนี้ อันนี้เราก็มาซ่อมกัน
นี่แหละครับก็ ต่อเลยเนาะครับ ก็ที่เราจะซ่อมกันนะครับ ก็คือเป็น ถั่วลำน้ำชีลำน้ำพอง อันนี้ก็แถวนี้จะเป็น ลำน้ำพองครับ ตรงนี้โดน อ่า จิ้งหรีดกัดครับสามหลุมต่อเนื่องเลยครับ หลุมที่หนึ่งสองสามเรียงนะโอ้โห นี่ครับนู่นอีกหลุมหนึ่งสี่หลุมครับ เนี่ยครับเราก็ต้องใช้สายพันธุ์เดียวกันปลูกนะครับ อ่าเกษตรกล้วยกระเพาะไว้แล้วนะครับ อันนี้ตรงนี้ก็จะเป็นลำน้ำพองนะครับ วิธีการปลูกนะครับฝนมาแล้วครับลงเม็ดมาแล้วนะครับ ผม ก็ เราก็ใช้ไม้ครับ ไม้ตรงนี้ครับ ดันตรงรูก้นหลุมนะครับ มันจะมีรูก้นหลุมอยู่นะครับ อ่าก้นหลุมนะครับ เปิดให้ดูครับ มันจะมีรูเล็กๆนะฮะกลมๆอย่างนี้ครับ เราก็เอาไม้แหย่ครับ เบ้าของ อ่าของถั่วก็จะดันออกมานะครับ ผม เกษตรกล้วยจะดันออกมาเอา ไม้แหย่เข้าไปครับจึ๊กนะครับ อ่า รากก็จะได้ไม่ช้ำครับแย่ปุ๊บเนี่ยเขาก็กระตุกออกมาละ อ่าแล้วก็ ขุดหลุมนะฮะขุดหลุมก็ให้เท่า กับเบ้านี่แหละครับ วันนี้ก็วันดีครับ อ่าจังหวะที่เราซ่อมพายุฝนมาพอดีครับอากาศเย็นนะครับ การซ่อมโอกาสติดมันก็มีสูง อ่ามีสูงนะครับนี่ เกษตรก็ขุดหลุมยังไม่ใช้อะไรครับก็ใช้มือนี่แหละครับผม ง่ายๆครับเพราะว่ามีจำนวนไม่เยอะนะครับ อ่า แล้วก็ เบ้าเรายกออกมาเลยครับผมนะราก ตอนนี้ ฝนตกใส่ถาดมันค่อนข้างชุ่มหน่อยนึงนะฮะ ค่อนข้างชุ่มหน่อยนึงก็ค่อนข้างดิน เปียกเลยนะครับ ติดมาถ้าให้ดีก็จะเป็น พีทมอสนะครับจะดีมากครับ นี่ครับรากเขาก็ นี่ขดอยู่ข้างล่างครับเอาไปใส่ในหลุมเลยครับ ครับค่อยๆทำนะครับเพราะว่าขั้นตอนนี้ต้องเบานิดนึงเดี๋ยวต้นเขาจะช้ำนี่ ก็ถือว่าเรียบร้อยแล้วนะครับในการ ซ่อมน้องถั่วฝักยาวเรานะครับ ลำน้ำพองนะครับลงไปแล้วหนึ่งต้นนะครับผม นี่ก็ถือว่าแค่นี้ครับง่ายๆก็เสร็จแล้วนะครับผมอ่ะลองไปดูต้นต่อไปนะครับแล้วก็ นี่ฮะมือขุดหลุมก่อนรอก่อนดูครับเจอดินก้อนใหญ่ครับนี่ก้อนใหญ่มากครับนี่ ต้องเอาออกครับ โอ้ดินก้อนใหญ่แข็ง ตีดินไม่แตกครับนี่ครับ เจอถุงพลาสติกอ่า พลาสติกคลุมดินครับอยู่ใน อยู่ในอยู่ในตรงหลุมพอดีก็ต้องเอาออกครับ นี่ครับมือนี่เป็นเครื่องวัดอย่างดีเลยว่า อ่าหลุมเรา อ่าเหมาะสำหรับการปลูกไม้มีอะไรมีหินมีเศษไม้มีพลาสติกอะไร ขวางอยู่ไหมอย่างเงี้ยเราเห็นได้เลยชัดเลยเดี๋ยวมือจับรู้เลยนะครับเพื่อให้รากของอ่าน้องถั่วฝักยาวของเราเนี้ยอ่าได้ ได้ช้อนชัยแล้วก็ออกไปหากินได้ง่ายนะครับผม อันนี้ผมก็ใช้ไม้แย่ตรง ก้นของ อ่าถาดครับนี่เราก็ดันออกมาละนี่ ดันออกมาแล้วก็จับเบาๆครับมือจับเบาๆครับ โอ้จังหวะดินเราโดนฝนครับ จะยุ่ยนะครับนี่ครับ ต้องรีบวางครับช่วยวางครับนี่วางเบาๆครับทำเบาๆมือครับตรงนี้จังหวะนี้ครับแล้วก็คุยดินตรงรอบๆครับกลบ ก็ถือว่าเป็นการเสร็จสิ้นนะครับผม กระบวนการซ่อมน้องถั่วฝักยาวของเรา นี่แหละครับผมก็ ง่ายๆครับใครๆก็ทำได้นะครับแต่วันนี้มามา รีวิวให้กับพี่น้องเกษตรกรมือใหม่ที่ยังไม่เคยปลูกที่ยัง หาวิธีแนวทางในการทำ การปลูกถั่วการซ่อมถั่ว นะครับเกษตรก็จะทำเกษตรกล้วยก็จะทำให้ดูนะครับผมเพื่อจะทำให้ง่ายครับทำเรื่องยากให้เป็นเรื่องง่าย อันนี้ทำให้ดูเลยครับไม่ต้องไปคิดมากนะครับนี่ก็ซ่อมต่อไปครับนี่ ถอนไว้ละอันนี้ก็ถอนไว้ละ ก็ นี่จับโคนเบาๆครับจะถาดหลุมดันมาแล้ว อ๋อนะครับวันนี้ถือว่าอากาศดีครับถ้าการซ่อมนะครับก็ควรจะซ่อมช่วงเย็นนะครับช่วงเย็น นะก็คืออากาศเขาจะเย็นฮะ โอกาสที่ เขาจะช้ำหรือการโดนแดดโดนแดดนะ หรือว่าความร้อนเนี่ยทำให้การย้ายช่วงที่เราย้ายต้นเขาจะอ่อนแอนะครับ เขาก็จะทำให้ กล้าพันธุ์ได้ติดนะครับ ต้นที่เราซ่อมนะครับเดี๋ยวจะทำเครื่องหมายไว้เนาะ จะทำเครื่องหมายปักไว้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าต้นเขาจะมีปัญหาไหมชะงักไหมจะโตทันนะฮะ ไอ้ที่หยอดเม็ดในหลุมนะฮะแตกต่างเห็นอย่างความแตกต่างได้ชัดว่านี่ฮะ ต้นที่เพาะในถาดจะใบเล็ก นะฮะ อยู่ในหลุมจริงครับ ใบใหญ่เบ้อเร่อแล้วนะครับผม ความแตกต่างจะเห็นได้ชัดนะครับผม ฝนลงเม็ดแล้วครับผมก็เกษตรกล้วยก็ขอ อนุญาตนะครับ ทำการซ่อมนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับผมเดี๋ยว พี่น้องเกษตรกรจะได้รู้ว่า ทำยังไงนะครับจะได้ ทำง่ายๆคล่องๆนะครับก็ย้ายไป สังเกตไปที่แปลงอื่นนะหลุมอื่นครับโอ้ตรงนี้สวนนี้โดนจิ้งหรีดครับ นี่ก็โดนไปแล้วต้นหนึ่ง ก็ต้องซ่อมครับ บรรยากาศที่เหมาะที่สุดก็คือแดดร่มลมตกนะครับช่วง เย็นแล้วนะครับสี่โมงห้าโมงเย็นไปแล้วครับ ถั่ว เขาจะมี นี่ครับ นี่ดึงแรงไปหน่อยครับต้นขาด นี่อันนี้ถือว่าเป็นปัญหาครับทำแรงครับ เปาะหักไปเลยครับ ถือว่าเสียทิ้งไปเลยครับตอนนี้ โอ้ก็เสียดายครับผม อ่าก็การทำเนาะก็ต้อง ควรระมัดระวังต้องทำอย่างปราณีตนะครับ อ่าอย่ารีบจะร้อนนะครับ ถ้าร้อนก็ยังไม่ต้องรีบทำนะครับ อ่าเนี่ย ดันดัน ถ้าเป็นไปได้ครับดินตรงนี้ต้องอย่าเพิ่งรดน้ำก่อนมาซ่อมนะครับ อ่าดินมันจะแฉะเกินไปนะครับเนี่ย นะฮะรากก็สวยเลยครับ อันนี้ก็ใช้ในการเพาะในถาดหลุมนี่ก็เจ็ดวัน นะฮะถ้า โตกว่านี้มันก็จะใหญ่เกินไปนะครับ อันนี้ต้นเนี่ยค่อนข้างจะยืดยาวแล้ว ก็อาจจะโดนอยู่แสงลำไรลำไรได้แสงน้อยนะครับ ต้นที่เรามาซ่อมเนี่ย อ่าก็สังเกตจะยืดนะครับ ก็จะไม่ค่อย สวยเท่าไหร่นักนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับ ถ้าเป็นได้ก็ให้เขาตากแดดบ้างนะครับ ตากแดดเยอะก็ไม่ได้ครับเพราะว่าดินในถาดหลุมเนี่ย มีน้อย ความชื้นมันจะแห้งไวนะครับก็ทำให้ถั่วเหี่ยวตายได้ ดูแลค่อนข้างยากเหมือนกันอันนี้อยู่ใต้แสลมคุมใต้ร่มพอแดดลำไรลำไรนะครับอันนี้เกษตรกล้วยก็ พยายามสุดนะครับเพื่อป้องกัน ให้เขาไม่ยืดนะครับ ให้โดนแดด อ่อนๆแดดบ้างนะครับช่วงเช้าก็ต้องเปิดรับแดดช่วงเช้านะครับผมนี่แหละครับอ่าพระพิรุณก็ตกมาแล้วนะครับดีเลยครับวันนี้เกษตรกล้วยก็ไม่ต้องรดน้ำครับผม นะฮะ ชุ่มฉ่ำไปเลยนะครับผม นี่แหละครับผม เขาก็ว่าวันนี้พรุ่งนี้มะรืนนี้พายุเข้านะครับก็คงจะไม่ได้รดน้ำนะครับ เสร็จก็กล้วยกล้วยก็ต้องให้ปุ๋ยทางใบนะครับ จะเริ่มให้ปุ๋ยทางใบครับผม นี่นะครับก็เป็นวิธีการซ่อมนะครับถั่วฝักยาวนะฮะ ต้องทำด้วยความระมัดระวังนะครับ ทำรุนแรงไม่ได้นะครับทำรุนแรงไม่ได้ เดี๋ยวเกิดความเสียหาย แล้วก็หักมันต้นนี้ครับ เนี่ย แยก รากแยกใบออกจากกันเลยนะครับผมเสียดายครับดูแลมาตั้งนาน ต้นก็สวยด้วยนะฮะ อันนี้ก็ เตือนพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ทำอย่างความระมัดระวังนะค่อยๆไม่ต้องรีบครับผม เพราะมันไม่ไม่กี่ต้นเองนะครับผม อ่าอันนี้ก็ฝนลงเม็ดแล้วครับอันนี้ ให้พ่อแม่พี่น้องดูนะครับว่า น้องแตงเจ็ดวันของเกษตรกล้วยๆนะครับเป็นอย่างเอ้ยไม่ใช่แตงถั่วฝักยาวของเกษตรกล้วยๆโทษทีครับโอ้ยติดน้องแตงนะน้องแตงก็เปลี่ยนละนะครับ อ่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ก็สวยงามตามท้องเรื่องนะครับนี่ อันนี้ใบจริงก็ออกมาแล้วนะครับเนี่ยเรียกว่าใบจริงนะครับอันนี้ใบเลี้ยงนะครับผม อ่าใบจริงก็เริ่มออกมาแล้วครับ แตกแหลมๆมาตรงกลางนี่เลยนะครับแหลมๆมานี่ ก็ นะครับช่วงนี้เราก็ต้องดูแลกันไปนะครับ เกษตรก็ยังไม่เน้นการให้ปุ๋ยนะครับเพราะว่า ต้นเขายังอ่อนแออยู่นะครับก็จะให้น้ำหมักนมนะครับผม แล้วก็ ปุ๋ย ยูเรียนะครับนิดหน่อยนะครับ ตอนนี้ให้ทางใบไปก่อนครับ เดี๋ยวหลังจากสิบวันไปแล้วนะครับ ก็จะค่อยขยับ เพิ่มการให้ปุ๋ยทางระบบน้ำหยดนะครับผม เนี่ยครับ ดูดูข้างๆครับมาแล้วครับ น้ำแช่แล้วครับเดี๋ยวก็ต้องดูดน้ำ เอาไดโวมาดูดน้ำครับ อันนี้เป็นแก้มลิงที่เกษตรกล้วยๆเอาไว้รองรับการระบายน้ำนะครับตอนนี้ฝนตกนะครับ นี่ครับ ก็ต่อท่อไดโว ไว้แล้วนะครับ ถ้าเกิดน้ำขังอีกหน่อยนึงก็ เสียบปลั๊กดูดน้ำได้เลยนะครับผม โอ้โหถั่วกำลังงามน้ำแช่ไม่ได้นะครับผม นี่แหละครับ อืมนี่นะ ปัญหามีตลอดเลยนะครับต้องให้แก้ไขเราก็ต้องเตรียมพร้อมเตรียมการกันนะครับผมไม่งั้นก็จะเกิดปัญหาหนักและเกิดความเสียหายได้นะครับวันนี้นะครับช่วงท้ายของการซ่อมหนองถั่วฝักยาวของเกษตรกล้วยๆ ก็ต้องขอ อนุญาตลาท่านผู้ชมไปก่อน แล้วจะรายงานรายละเอียดการดูแลการปลูกแตง การปลูกถั่วฝักยาวนะครับให้กับพ่อแม่พี่น้อง เกษตรกรได้ ดูได้ติดตามกันอีกครั้งวันนี้นะครับเกษตรกล้วยๆก็ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับแล้วเจอกันในคลิปต่อไปกับรายการเกษตรกล้วยๆนะครับ